สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 นะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูจิตรานุช สายันกินะในรายวิชาวิทยาศาสตร์อีกครั้งนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนวิชาวิทยาศาสตร์ใน หน่วยที่ 3 เรื่อง กระบวนการดำรงชีวิตของพืช กระบวนการดำรงชีวิตของพืช มีกระบวนการอะไรบ้างคือ 1 เป็นกระบวนการสืบพันธุ์ของพืช กระบวนการตอบสนองของพืชต่อสิ่งเร้า และเทคโนโลยีชีวภาพนะคะสำหรับพืช เรามาดูเรื่องแรกนะคะ คือกระบวนการสืบพันธุ์ของพืช กระบวนการสืบพันธุ์ของพืชเนี่ยทำได้ยังไงนะ ดูสิ เรามาดูกระบวนการแรก การสืบพันธุ์ของพืชแบบไม่อาศัยเพศ เป็นยังไง เป็นการสืบพันธุ์ที่ไม่ได้ใช้อวัยวะสืบพันธุ์ของเพศผู้หรือเพศเมีย แต่เป็นการใช้ส่วนต่างๆของพืชเนี่ยมาทำการขยายพันธุ์แทน เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกันว่า แล้วไอ้ส่วนต่างๆของพืชเนี่ยมันมีอะไรบ้างที่เราสามารถนำมาขยายพันธุ์ได้ นะคะส่วนที่ 1 คือส่วนของลำต้น ลำต้นทำหน้าที่ขยายพันธุ์ได้ยังไง เรามาดูลำต้นลักษณะของลำต้นก่อน เดี๋ยวเรามาดูไหล ไหลนะคะก็คือลำต้นที่ทอดนอนไปเหนือพื้นดิน ก็คือมันจะไหลไปกับพื้น ไม่ได้ตั้งขึ้นตรง ไม่ได้ลงไปในดิน เราพบไหลที่ไหนอย่างเช่น ต้นสตรอเบอรี่ ถ้าใครไม่เคยปลูกสตรอเบอรี่ครูเชื่อมั่นว่านักเรียนต้องเคยเห็นต้นใบบัวบก ต้นที่มีก้านเล็กๆนะลูก ใบเล็กๆที่เอาไว้มากินมาต้มแก้ช้ำในอ่ะ นั่นแหละเราเรียกว่าไหล นั่นคือลำต้นมันนะ ไม่ใช่รากนะ ต่อมา เป็นหัว หัวคือลำต้นใต้ดินที่ทำหน้าที่สะสมอาหาร พวกอะไรบ้าง มันฝรั่ง มันสำปะหลัง เผือก หัวหอม ใช่ไหม นี่คือเขาเรียกว่าลำต้นใต้ดิน หรือเราเรียกอีกภาษาบ้านเราก็เรียกหัวมันนั่นแหละ เวลาที่เราจะไปปลูก อย่างเช่นต้นหอมต้นอะไรเนี่ย ต้นหอมหัวหอมหอมแดง เราก็เอาหัวมันที่มันมีรากเห็นไหมคะรากขาวๆ เอาไป ปลูก ขุดดิน ใส่วางรดน้ำ รดน้ำทุกวันทุกวัน มันก็จะเจริญเติบโตมีใบให้เรารับประทานต่อนะคะ ทีนี้ยังอยู่เรื่องลำต้นอยู่นะเรายังใช้ลำต้นในการขยายพันธุ์อยู่มีอะไรอีกมีเง่า เง่าคือลำต้นใต้ดินที่ทอดนอนไปใต้ผิวดินพืชที่มีลำต้นเป็นเง่ามีอะไรมีขิงข่าขมิ้น ตระกูลนี้ มีเง่าทั้งหมดนะคะ ต่อมาเป็นหน่อ หน่อคือลำต้นนะคะที่เจริญเป็นกอแล้วแตกออกมาเป็นต้นใหม่อย่างเช่นต้นกล้วย นะต้นสับปะรด นะคะยิ่งตอนนี้นักเรียนกล้วยด่างกำลังมาแรงเลยนะคะถ้านักเรียนคนไหนที่บ้านปลูกไว้ช่วงนี้ก็คือช่วงทำเงินเลยนะคะแล้วก็เพาะพันธุ์ต้นกล้วยขายอยู่บ้านนะคะช่วงนี้สถานการณ์โควิดยังไม่ได้ดีขึ้นนะ ต่อมา เราใช้รากในการทำหน้าที่ขยายพันธุ์ บริเวณรากจะมีตานะคะซึ่งสามารถงอกเป็นพืชต้นใหม่ได้อย่างเช่นอะไร อย่างเช่น มันม่วงนะคะต้นสาเกพวกนี้นะคะ ต่อมา ใบ ต้นไม้ที่ใช้ใบในการขยายพันธุ์ คืออะไรมีอะไรมีต้นเป็นต้นตายใบเป็นต้นโคมญี่ปุ่นนะคะอย่างในภาพเนี่ย นักเรียนหลายคนอาจจะเคยเล่นนะที่ ใบขอบใบอ่ะเราชอบไปเด็ดมาเล่นใช่ไหมแล้วเราก็ไปโปรยไปโยนเล่นตรงนั้นแหละเราไปโปรยตกดินตรงไหนมันจะเกิดเป็นต้นไม้ขึ้นมาเลยนะเพราะว่าอะไรเพราะ ต้นนี้ใช้ใบในการขยายพันธุ์อยู่แล้วนะคะ ทีนี้เป็นการขยายพันธุ์โดยมนุษย์ การขยายพันธุ์โดยมนุษย์มีอะไร ตอนกิ่งติดตาต่อกิ่งทาบกิ่ง ใช้ได้กับพืช พวกไหนใช้ได้ทั่วไปเลยต้นอะไรต้นมะลิ ต้นดอกพุด ต้นมะม่วงใช่ไหมคะที่เขาตอนกิ่งขายตามตลาดนะลูก อ่ะ ก็คือเหมือนมันเป็นการลดเวลาในการขยายพันธุ์ แต่ถามว่าพืชพวกนี้มีข้อเสียคืออะไรก็คือมันไม่มีรากแก้วนะคะ ต่อไป การสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศเนี่ยเป็นยังไง ก็คือจะเกิดขึ้นภายในอวัยวะสืบพันธุ์ก็คือดอกนะคะซึ่งจะเกิดการปฏิสนธิระหว่างสเปิร์มกับเซลล์ไข่ก็จะเกิดเป็นไซโกตขึ้นมานะคะไซโกตก็จะเจริญไปเป็นตัวอ่อนและเจริญเติบโตไปเป็นพืชต้นใหม่ ทำไมถึงเกิดที่ดอก ถ้านักเรียนสังเกตดูดอกอ่ะ ก่อนที่ต้นไม้ผลไม้อ่ะจะเกิดผล มันต้องเกิดดอกก่อนถูกไหมคะ อ่ะ พอเกิดดอก ดอกไม้ในดอกไม้มีอะไร มีเกสรใช่ไหมมีรังไข่เกิดการปฏิสนธิกัน เกิดในดอกก็มีไซโกต ไซโกตก็เจริญเติบโตขึ้นมาเป็นผลเป็นเมล็ด แล้วก็เราก็นำเมล็ดเนี่ยไปใช้ในการขยายพันธุ์ต่อไป นะคะ เรามาดูส่วนประกอบของพืชดอก พืชดอกประกอบไปด้วยอะไรบ้าง มีกลีบดอก กลีบดอกก็คือจะมีสีสันที่สวยงามนะคะ มีหน้าที่ในการ ช่วยล่อแมลง ให้แมลงเนี่ยมาช่วยผสมเกสรให้กับดอกไม้ มีเกสรเพศเมีย จะประกอบด้วยยอดเกสรเพศเมีย แล้วก็ก้านชูเกสรเพศเมีย แล้วก็มีรังไข่อยู่ข้างล่าง นะคะ มีเกสรเพศผู้ เกสรเพศผู้จะประกอบไปด้วยก้านชูอับละอองเรณู แล้วก็อับละอองเรณู อับละอองเรณูก็จะเป็น เหมือนมันเป็นผงเป็นฝุ่นๆที่จับอยู่ บนก้านชู นักเรียนจะสังเกตเห็นได้ชัดในดอกชบานะคะ แล้วก็ส่วนที่ 4 ก็คือส่วนกลีบเลี้ยง กลีบเลี้ยงเนี่ยจะทำหน้าที่หุ้มส่วนต่างๆของดอกไม้ เพื่อป้องกันอันตรายขณะที่ดอกตูมอยู่ นักเรียนจะสังเกตว่าเวลาที่ดอกไม้ตูมจะมีสีเขียวถูกไหม นึกถึงดอกกุหลาบ พอมันโตขึ้น กลีบเลี้ยงไม่ได้หายไปนะลูก กลีบเลี้ยงมันจะอยู่ที่ฐานรองดอก ซึ่งดอกไม้เนี่ย มันก็จะแบบ กลีบดอกมันก็จะใหญ่ขึ้นใช่ไหมลูก มันก็จะปิด มันก็จะบัง แต่ว่ากลีบเลี้ยงไม่ได้หายไปนะคะ กลีบเลี้ยงก็อยู่ตรงฐานนะ การถ่ายละอองเรณูเป็นยังไง เกิดขึ้นเมื่อละอองเรณูเนี่ยแก่จัดนะคะ แล้วก็ละอองเรณูเนี่ยเกิดการแตกออกไป ก็จะเกิดการปลิวไปตามลม ไป ตามน้ำ มีแมลง มีผึ้ง มีผีเสื้อ มากินน้ำหวานผสมน้ำหวานติดไปตามขาของผึ้งของแมลง หรืออาจจะเป็นนกหรือคนนะคะทำหน้าที่ที่นำละอองเรณูจาก ดอกไม้ดอกนี้ไปผสมกับ อะไร ผสมกับเกสรตัวเมียในดอกไม้ดอกอื่น เพื่อที่จะเกิดการปฏิสนธิแล้วเกิดขึ้นมาเป็นผลไม้ให้เราได้รับประทานต่อไปนะคะ นี่เป็นการผสมข้าม ผสมข้ามคืออะไร ผสมข้ามต้นจากต้นหนึ่งไปยังอีกต้นหนึ่งนะคะ หรือเป็นการผสมในตัวเองคือเกิดขึ้น ด้วยว่าในต้นนี้มีทั้งยอดเกสรเพศเมียแล้วก็เกสรเพศผู้ ก็ไม่ต้องไปปลิวตกต้นอื่นตกอยู่ต้นตัวเองเนี่ยแหละลูก อ่ะ การปฏิสนธิคืออะไร การปฏิสนธิเกิดขึ้นเมื่อละอองเรณูเนี่ยตกบนยอดเกสรเพศเมียแล้ว แล้วก็จะงอกท่อยาวเราเรียกว่าหลอดเรณูเนี่ยลงไปในก้าน มันอยู่ข้างบนใช่ไหมอยู่ข้างบนยอด มันก็จะทิ่มลงไปในข้างล่างทิ่มลงไปใกล้ๆกับ ฐานกลีบเลี้ยง มันจะเกิดการปฏิสนธิตรงนั้นนะคะ เข้าไปในรังไข่อ่ะ นี่คือ เห็นไหมสีเหลืองสีเหลืองคือละอองเรณู สีเขียวให้เป็นยอดเกสรเพศเมีย มันจะมีก้าน นะคะ เมื่อมันละอองเรณูเนี่ยมาตกที่ยอดเกสรมันก็จะเกิดการเคลื่อนที่จากด้านบน ค่อยๆเคลื่อนที่ลงมาข้างล่าง เคลื่อนที่ลงมานะพอมาถึงรังไข่ก็จะเกิดการปฏิสนธิเกิดขึ้นในนั้น นะคะ การแพร่พันธุ์ของเมล็ด นะคะ การเปลี่ยนแปลงของส่วนต่างๆของดอกหลังการปฏิสนธิก็คือกลีบเลี้ยงและกลีบดอกเนี่ยเมื่อเกิดการปฏิสนธิมันก็จะร่วงหล่นลงไปจะเหลือแค่อะไรจะเหลือแค่ผลไม้ถูกไหมรังไข่ จะแปลงมาเป็นเปลือกและเนื้อของผลไม้ ส่วนออวุล จะเปลี่ยนกลายมาเป็นเมล็ดเพื่อทำการขยายพันธุ์และสืบพันธุ์ต่อไป การแพร่พันธุ์ของเมล็ด ไปได้ยังไง ลมพาไป อย่างเช่นอะไร ดอกหญ้าลูกสนใช่ไหมคะ ผลจะแตกออกนะคะเมื่อแก่เต็มที่แล้วมันจะกระเด็นออกจากต้นมันเองอย่างเช่นในภาพข้างล่างจะเป็นต้นต้อยติ่ง ต้นต้อยติ่งหรือภาษาบ้านเราจะเรียกว่าต้นเปาะแปะที่เวลาที่เราเอาไปใส่น้ำแล้วมันจะแตกเปาะออกมานะคะ แล้วก็มีต้นถั่วลันเตาด้วยนะ อาจจะไปกับสัตว์อย่างเช่นนกมากินผลไม้ใช่ไหมกินเสร็จแล้ว นกก็ บินไปที่อื่นไปอุจจาระแล้วในอุจจาระก็คือมีเมล็ดอยู่ในนั้นใช่ไหมคะก็สามารถทำให้ พืชเนี่ยสามารถงอกออกมาจากเมล็ดตรงนั้นได้นะคะ ภาพข้างล่างเป็นหญ้าใช่ไหมหญ้าที่มีสารเหนียวๆเวลาเราเดินไปจะติดขากางเกงเราเหลือเกินใช่ไหมคะอย่างเช่นอะไรมีหญ้าเจ้าชู้หญ้าบุ้งพวกนี้นะมันจะติดไปตามเสื้อผ้าติดไปตามขนสัตว์ อาจจะติดไปตามหมาที่บ้านเวลาเข้าป่าไปวิ่งเล่นใช่ไหมออกมานักเรียนต้องมาคอยเก็บหญ้าอาบน้ำให้ เมล็ดมันก็มากับสิ่งพวกนี้อ่ะลูก อันนี้คือการงอกของเมล็ดนะคะ เป็นยังไงจะมีรากแทงออกจากเมล็ดก่อนเกิดรากแขนงและรากฝอยมีลำต้นโผล่ขึ้นมาจากดินและทีนี้ลำต้นก็จะสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ เรามาดู กระบวนการที่2ก็คือการตอบสนองต่อสิ่งเร้าของพืช การตอบสนองต่อสิ่งเร้าของพืช มี ตอบสนองต่อแสง ต้นไม้ที่ตอบสนองต่อแสง เห็นได้ชัดคืออะไรต้นทานตะวันต้นทานตะวันจะหันดอกไปทิศของดวงอาทิตย์คือหันหน้าเข้าหาดวงอาทิตย์นะคะและต้นไมยราบที่ใบจะหุบในเวลากลางคืนและจะกางในเวลากลางวัน นั่นคือมันมีแสงมาเป็นปัจจัย นะ ต่อมาการตอบสนองต่อความชื้น เช่นอะไรพืชในทะเลทรายบางชนิดจะออกดอก ออกผลในช่วงฤดูฝนเท่านั้น พืชในทะเลทรายบางชนิดจะลดขนาดของใบหรือเปลี่ยนแปลงไปอยู่ในรูปของหนามอย่างเช่นต้นอะไร ในภาพต้นอะไรคะ เพราะนักเรียนคุณครูคิดไม่ออก ต้นกระบองเพชรต้นกระบองเพชรค่ะต่อมานะคะพืชหลายชนิดจะผลัดใบเมื่อถึงฤดูฝนอย่างต้นกระบองเพชรก็คือ มันลดการคายน้ำเพราะว่ามันอยู่ในพื้นที่แห้งแล้งมันไม่ค่อยมีน้ำเพราะงั้นมันเลยกักเก็บน้ำไว้ในตัว ก็เลยเปลี่ยนจากใบให้มันเป็นหนามแทนนะคะเพื่อให้มันสามารถดำรงชีวิตอยู่ในพื้นที่แห้งแล้งได้ ต่อมาเป็นการตอบสนองต่ออุณหภูมินะคะอุณหภูมิของโลกบนโลกเราเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไปตามความสูงจากระดับน้ำทะเลซึ่งชนิดของพืชที่จะเกิดตามระดับความสูงของพื้นเนี่ยก็จะตอบสนองต่ออุณหภูมิในแต่ละแหล่งพื้นที่ นะ อีกที่ขีดเส้นสีฟ้าคืออะไรคือความสูงจากระดับน้ำทะเลนะคะตั้งแต่500ไปจนถึง 1,400 เลย หน่วยเป็นเมตรนะไม่ใช่กิโล 1,400 กิโลเมตรนี่อุ้ยเลยขึ้นไปถึงอวกาศแล้วนะลูก อ่ะ มีอะไรมีป่าเต็งรังป่าดิบเขาป่าดิบแล้งป่าสนนะคะ ต่อไปเป็นการตอบสนองต่อการสัมผัส เมื่อเราเอามือไปจับพืชจะเกิดการขยับเคลื่อนที่ มีอะไรบ้างต้นไมยราบจะหุบเมื่อเราเอามือไปแตะใช่ไหมคะต้นมะข้าวมะแกลิงจะปิดฝาเมื่อมีแมลงตกลงไปแล้วมันก็จะย่อยแมลงตรงนั้นเพราะว่าข้างในหม้อต้นมะข้าวมะแกงลิงมันจะมีสาร สารเหนียวๆเป็นกรดเป็นอะไรอยู่ในนั้นนะคะที่มันสร้างขึ้นมาเพื่อย่อยแมลงแล้วก็มีต้นกาบหอยแครงนะคะจะปิดฝาเมื่อมีแมลงมาสัมผัสด้านในของใบหุบฟึบเรียบร้อยแมลงออกไม่ได้ตายเลยนะคะ กระบวนการที่3คือเทคโนโลยีชีวภาพสำหรับพืช เรามาดูกันว่ามันเป็นยังไง การเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ การเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อคือเทคโนโลยีเพื่อการขยายพันธุ์พืชให้ได้ต้นใหม่เนี่ย ทีละมากๆและต้นใหม่จะมีลักษณะมีพันธุกรรมเหมือนต้นเดิมเป๊ะๆเลยซึ่งการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเนี่ยจะมีต้นทุนในการ ขยายพันธุ์เนี่ยนิดนึงเพราะฉะนั้นเขาจึงเอาไปใช้กับพวกพืชเศรษฐกิจหรือว่าพืชที่มีราคานะคะ ทำกันในห้องแลบเป็นการทดลองนะขั้นตอนการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อก็คือการนำเนื้อเยื่อของต้นเจริญพันธุ์ที่เราต้องการต้นแม่ เอาเนื้อเยื่อจากต้นแม่มานะคะ มาเลี้ยงเพาะอาหารสังเคราะห์ ให้อาหารสังเคราะห์ในสภาพปลอดเชื้อในห้องปลอดเชื้อคือในห้องแลบห้องทดลองเนี่ยลูกควบคุมสภาพแวดล้อมต่างๆเพื่อที่จะให้มันเกิดออกมาเนี่ยสวยแล้วก็ดี นะคะเพื่อให้มันเหมือนพันธุต้นพันธุกรรมหรือว่าต้นแม่ ซึ่งอุณหภูมินะคะที่เหมาะต่อการเจริญเติบโตของเนื้อเยื่อพืชก็อยู่ที่ประมาณ 23-28 องศาเซลเซียสนะคะ การฟอกชิ้นส่วนของเนื้อเยื่อพืชเพื่อฆ่าเชื้อโรคเนี่ยจะนิยมแช่ลงไปในโซเดียมไฮโปคลอไรด์นะคะนาน 15-30 นาทีหรือว่าแช่ลงในแอลกอฮอล์ 70% เนี่ยนาน 10-30 วินาที อย่างเช่นกันตอนนี้แอลกอฮอล์ที่เราใช้ในสถานการณ์โควิดก็คือแอลกอฮอล์ตั้งแต่ 70% ขึ้นไปใช่ไหมคะเพราะว่ามันจะช่วยสามารถฆ่าเชื้อโรคได้นะเวลาเลือกซื้อก็ดูอ่านฉลาก นะคะผู้บริโภคทุกคน อาหารสังเคราะห์ในการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยแร่ธาตุอาหารนะคะที่มีสัดส่วนที่เหมาะสมที่เขาคำนวณออกมาแล้ว ว่าเหมาะกับพืชชนิดนี้ที่เขาทำการเพาะเลี้ยงแล้วก็ทดลอง นะคะจะมีอาหารชนิดเหลวนะ แล้วก็มีอาหารชนิดแข็ง นะคะ อาหารชนิดแข็งก็จะมีลักษณะคล้ายวุ้นนะ มีองค์ประกอบก็คือเป็นแร่ธาตุอาหารและลูกแค่มันแบ่งเป็นชนิดเหลวกับชนิดแข็งเฉยๆนะคะก็จะเติมแล้วก็ให้ พืชที่เราสังเคราะห์เลี้ยงเนื้อเยื่อเนี่ย เข้าไปนำไปสังเคราะห์แสงแล้วก็เจริญเติบโตขึ้นมาเป็นต้นอ่อน ประโยชน์ของการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อมีอะไรบ้าง ก็คือใช้ขยายพันธุ์พืชที่สำคัญของประเทศ หรือว่าพันธุ์พืชหายากที่ครูบอกไปก็เช่นกล้วยไม้ สมุนไพรต่างๆนะคะ ที่เราส่งออก นะหรือว่าใช้ในทางของการแพทย์พวกนี้ เราสามารถใช้ร่วมกับวิธีตัดแต่งพันธุกรรมพืชได้นะคะ เมื่อเราสามารถเพาะขึ้นมาได้เป็นต้นที่เราต้องการแล้วนะคะ แล้วก็ใช้ประโยชน์ในทางอุตสาหกรรมหรือทางเภสัชกรรม ก็คือนำมา เช่นยารักษาโรคกระเพาะอาหารที่ได้จากต้นเต้าน้อยนะคะ ต่อมาพันธุวิศวกรรม พันธุวิศวกรรมคือเทคนิคการตัดต่อยีนนะคะ แล้วนำไปใส่ในพืช เพื่อให้มีการแสดงออกตาม ลักษณะ ที่เราต้องการนะคะ เราเรียกพืชที่รับการถ่ายยีนว่าพืชตัดแต่งพันธุกรรมหรือพืช GMO นะที่นักเรียนอาจจะเคยได้ยินพืช GMO เวลาที่เขาออกข่าว พืช GMO มีการ เจริญเติบโตหรือตัดแต่งอย่างไร ก็คือ 1. แบคทีเรียที่มียีนที่ต้องการเช่นยีนต้านแมลงศัตรูพืช เราเอา DNA ของแบคทีเรียที่ต้องการออกมา นำไปตัดแต่งนะคะ แล้วก็ใส่เข้าไปในไหน ตัดแต่งพันธุ์แล้วก็ใส่เข้าไปในเซลล์พืช เราก็จะได้พืชที่ทนต่อแมลง ใช่ไหม ตัวอย่างพืช GMO ในประเทศไทยก็จะมีมะละกอ มะเขือเทศ นะคะ พืช GMO กินได้นะลูก ไม่ต้องไปกลัวพอได้ยินว่าตัดแต่งพันธุกรรมพันธุวิศวกรรมแล้วไม่กล้ากิน มันกินได้นะคะ ถ้าเป็นพืชนะ เพราะว่ามันก็ไม่ได้มีผลกระทบหรือว่าอะไรต่อร่างกาย เรานะ ทีนี้เรามาทบทวนบทเรียนนะคะในเรื่องนี้ การสืบพันธุ์นะคะแบบไม่อาศัยเพศของพืชเนี่ยเป็นการสืบพันธุ์โดยไม่ใช้เซลล์สืบพันธุ์ไม่มีการปฏิสนธิแต่เป็นการใช้ส่วนต่างๆของพืชมาขยายพันธุ์อย่างเช่นลำต้น ใบ รากใช่ไหมคะหรือแม้กระทั่งการขยายพันธุ์โดยฝีมือมนุษย์ ตอนกิ่งติดตาพวกนี้นะคะต่อมาเป็นการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศของพืชเนี่ยจะเกิดขึ้นภายในอวัยวะสืบพันธุ์คือดอกซึ่งเมื่อเกิดการปฏิสนธิแล้วจะได้ไซโกตที่จะเจริญไปเป็นต้นอ่อนต่อไปนะคะ ต่อมาพืชจะมีการตอบสนองต่อสิ่งเร้าภายนอก สิ่งเร้าภายนอกมีอะไรบ้างแสงอุณหภูมิความชื้นและการสัมผัส การเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเป็นเทคโนโลยีชีวภาพเพื่อการขยายพันธุ์ที่ทำให้พืชได้ต้นใหม่ในจำนวนมากๆนะคะซึ่งเราจะนิยม เพาะเลี้ยงในพืชที่เป็นพืชเศรษฐกิจหรือพืชหายากนะคะส่วนพันธุวิศวกรรมเป็นเทคนิคการตัดต่อยีนเพื่อนำไปใส่ในพืชเพื่อพัฒนา พืช ให้ ทนต่อสภาพอากาศทนต่อแมลง ใช่ไหมคะเพื่อให้เราได้พืชที่แข็งแรงขึ้น นะหรือเราเรียกมันว่าพืชตัดแต่งพันธุกรรมหรือพืช GMO นั่นเองนะคะ ถามว่าการตัดต่อพันธุกรรมหรือว่า GMO เนี่ยมีผลเสียบ้างไหมก็มีนะคะอย่างเช่นว่าถ้าเราตัดแต่งพืชให้ทนต่อแมลง แมลงก็ปรับตัวเช่นกันเพื่อให้อยู่รอด ถูกไหมทุกสิ่งทุกอย่างปรับตัว แมลงก็อาจจะเก่งขึ้นพอแมลงเก่งขึ้น มนุษย์เราก็ต้องตัดแต่งให้ต้นไม้เก่งขึ้น แมลงที่เป็นศัตรูพืชก็ปรับตัวอีก มันก็จะเกิดเพราะว่ามันเป็นอะไรเป็นสิ่งแวดล้อมเป็นวัฏจักรนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ จบแล้วในเนื้อหากระบวนการดำรงชีวิตของพืช นะคะก็ฝากนักเรียนทุกคนนะคะไปทบทวนบทเรียน ทบทวนความรู้ทำใบงานที่คุณครูมอบหมายให้ นะคะแล้วพบกันใหม่นะคะในชั่วโมงหน้าฝากติดตามช่อง YouTube นะคะของ WATTAOPOON เรานะคะ Facebook นะคะเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆแล้วก็สาระความรู้ที่ได้จากคุณครูโรงเรียน WATTAOPOON ของเราสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย